สำเร็จแล้ว ทีนี้ล่ะฉันจะต้องพิชิตใจของสวาบุระให้ได้เลย
ตอน การเดทครั้งแรก
อายาเซนี่ช้าจังเลยนะ ตัวเองเป็นคนชวนแท้ๆแต่เรามาสายซะนี่
วันนี้เป็นวันเดทกับคุณอายาเซะแต่เราต้องช่วยเก็บความลับให้เซจิคุง จะไปขัดคอเขาก็ไม่ได้ด้วย
แต่ก็ต้องขอบใจเขาเหมือนกันนั่นเนี่ยเพราะฉันอยากดูหนังเรื่องนี้อยู่พอดีเลย
ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่อยากให้คุณอายาเซะได้คะแนนไปเต็มๆเหมือนกัน จะทำยังไงดีอะ
ร้านนานไหมจ๊ะ ขอโทษนะ ที่ฉันมาสายไปหน่อยนะ
อ๋อแต่งตัวรอดสุดๆไปเลย คุณอายาเสะวันนี้มั่นใจเต็มร้อยเลยนะเนี่ย
การแต่งตัวเพื่อสร้างความประทับใจในวันเดทเป็นพื้นฐานของพื้นฐานนี่แหละที่เขาเรียกว่าแผนสาวปิ๊งล่ะ
เพื่อจะออกเดทกับฉัน วันนี้เธอสวยขึ้นเป็นกองเลยนะอายาเซ
สวาบุระคุงฉันดีใจจังเลยค่ะ
เอ๊ะ
อ๋อมีอะไรเหรอจ๊ะ
นี่เธอแต่งตัวแบบนี้ ไก่แค่มาดูหนังแค่นี้เวอร์ไปหน่อยมั้ง
เอ้ย
แต่ก็เอาเถอะรีบไปกันดีกว่านะ
ปฏิบัติการแรกแผนสาวปิ๊งล้มเหลว ไม่เป็นไรทาคาโกะ การเดทเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองคราวนี้ล่ะถึงของจริงละ <laughs> อ๋อรอด้วยสิ อ๋อ
อยู่ทำไมเหรอ
ก็ถ้าไปทางนี้มันใกล้กว่านะสิ
เอองั้นลองไปดูก็ได้ โอ้โห คนยังกับมดน่ะ
คิดถูกจริงๆเลยที่เลือกช่วงเวลานี้ในวันหยุดน่ะ ปฏิบัติการเกาะหนึบตึกตักเริ่มได้ อ๋อขอโทษนะคนเยอะแยะขนาดนี้ต้องหลงกันแน่ๆเลยอ่ะ อ้าฉันจะล้มแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม จับฉันไว้ให้แน่นๆนะ
เซจิคุงเท่จังเลย <laughs> อ๋อเอาล่ะช่วยรับตัวฉันไปทีซีเซจิ Come on เนื้อตัวของสวาบุระเนี่ยเย็นกว่าที่คิดไว้อีกแล้วก็ยังรู้สึกว่าแข็งจัง เอ๊ะ
นี่เลิกทำไปเล่นได้แล้วนะ ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวหนังก็เริ่มฉายซะก่อนหรอก
แผนนี้ล้มเหลวอีกแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาท้อแท้แผนต่อไปนี่แหละต้องสำเร็จแน่
โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยม
ฉันไม่ได้ดูหนังมาตั้งนานแล้ววันนี้ต้องขอบใจเธอที่ชวนฉันนะ
ลองสักหน่อย ฉันแค่ไม่อยากจะทิ้งตั๋วไปเปล่าๆเท่านั้นเองแหละ
เอ๊ะ
ระหว่างที่ดูหนังอยู่จะคุยอะไรกันไม่ได้ คงจะวางใจได้หน่อยมั้ง
คนอย่างสวามุระจะต้องเป็นโรคแพ้ผู้หญิงที่อ่อนแอแน่ ดูหนังสยองขวัญในบรรยากาศมืดๆแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่แปลกหรอก ฉากที่ต้องร้องกรี๊ดในหนังเรื่องนี้มีตั้ง4ฉาก และฉันก็จับจังหวะเวลาเอาไว้หมดแล้วด้วย และตอนนี้เวลานี้ก็ต้องใช้แผนนี้เท่านั้น ปฏิบัติการก่อนหมับจับหัวใจ ทันทีที่ฉากกรี๊ดในหนังเรื่องนี้โผล่ออกมา อะคือว่า
เสนี่ขี้กลัวจริงๆเลยนะ
ก็แหม
งั้นฉันช่วยกอดไว้จนกว่าหนังจะเลิกนะ
กอดไว้ให้แน่นๆเลยนะห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาฝันกลางวันแล้วฉากกรี๊ดครั้งแรกใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้ล่ะ อะ
เฮ้ยเงียบๆสิ
เอ๊ะเสียงเมื่อกี้เนี่ยมันดังมาจากไหนกันเหรอ
ไม่รู้สิจากคนที่นั่งอยู่ข้างหลังละมั้ง
ไม่มีอะไรสำเร็จได้ในครั้งเดียวอยู่แล้วฉากต่อไปฉันจะต้องทำให้ได้
เออ
คุณอายาเซะ
อะไรกันขวาลมหมดทุกครั้งเลยที่คิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ แบบนี้ก็ต้องใช้ไม้เด็ดแล้วล่ะ เอ๊ะ มันมืดก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันอะไรกันเนี่ยเรียบเรียบลื่นลื่นอย่างกับผมคนเลยอะ
รู้สึกอะไรมันดึบๆที่มือนะเนี่ย เฮ้ยยายนี่ทำอะไรของเขาอะ
มือขวาของสวามุระนี่ขนดกขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ย เอ๊ะแล้วไอ้นูนๆสองปุ่มนี่มันอะไรกันเล่า
ช่วยฉันด้วยเซจิคุง
รู้ว่าเขารู้เรื่องมิโดริแล้วน่ะทำไงดีอะทำไงดีทำไงดี ดีละ
สวามุระ
เกือบไปแล้ว
หาย
อ่าหนุกจังเลยหนังสยองขวัญนี่เจ๋งจริง
โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่คุณอายาเสะไม่รู้เรื่องของเรา ป่านนี้แผนการบุกของคุณอายาเสะก็คงจะหมดแล้วละมั้ง
จากนี้ไปละคือการบุกที่แท้จริงละ นี่สวามุระ
ๆเออ เออเอ้ย
คือเมื่อเช้านี้นะฉันเตรียมอาหารเย็นเอาไว้แล้วบังเอิญทำเยอะเกินไปหน่อยอะ
แบบนั้นก็น่าเสียดายนะ
ชิมา ถ้าหากว่านายไม่รังเกียจแล้วก็นะ
อ๋อ
ถ้ายังไงไปทานอาหารที่บ้านฉันเอามา
โอ้โหกำลังหิวอยู่พอดีเลยมีข้าวให้กินด้วยแบบเนี้ยฉันไปอยู่แล้วล่ะ
ไอ้
จริงนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะฉันอยากจะแวะไปที่ที่หนึ่งก่อนนะ
โอ้ได้เลยไปไหนไปด้วยเออ
อ๋อ
อะไรกันน่ะ
เซจิคุงคุณจะไปบ้านเด็กผู้หญิงนะคุณคิดว่ามันดีแล้วเหรอคะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าเนี่ยยาเสนะและอย่างค่าใช้จ่ายเดือนเนี้ยก็เหลือน้อยแล้วด้วยเธอก็รู้ดีนี่นาประหยัดได้ตั้งมื้อหนึ่งเชียว
แต่ว่า
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออเปล่าไม่มีอะไรไปเราไปกันเถอะ
ฉันไม่ได้ให้เกรงใจแต่ให้ระวังตัวต่างหากแล้วคราวนี้คุณอายาเสะบุกแน่
ทำไมต้องมานี่ด้วยเนี่ย
คุณอายาเสะ คิดจะทำอะไรกันแน่นะ
นี่ทำไมเธอต้องมาซื้อชุดว่ายน้ำตอนนี้ด้วยล่ะ
ขอโทษนะพอดีเพื่อนๆเขาชวนฉันไปซูเปอร์ไฮแลนด์น่ะ
โอ้โห งั้นก็รีบๆเลือกเขาเถอะจะได้รีบไปที่บ้านเธอกันน่ะ
นั่นสินะ เธอจะพูดแบบนี้ได้ก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ ฉันอุตส่าห์ฟิตร่างกายมาอย่างดีก็เพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลย99 100และที่สำคัญฉันยังฝึกโพสท่าไม้ตายที่ได้รับการศึกษามาแล้วอย่างดีด้วย โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ทีนี้ลาสายตาของสวามุระจะต้องจ้องมาที่ฉันเท่านั้น
เออ
เป็นไงชุดนี้เข้ากับฉันมา
เล่นกันจ่าๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็ดีแล้วนี่นาโอเคเลือกได้แล้วเอาละรีบไปกินข้าวกันเถอะ
ฉันยังมีชุดที่อยากจะลองอยู่อีกนะ
เออเออ
แต่ว่ารู้สึกจะไม่ได้ผลกับเซจิคุงเลยสักกะติ๊ดเดียวเลยนะเนี่ย
เออ เฮ้ยไอ้เสะฉันหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วล่ะ
อ้าว
คุณอายาเซ
ฉันจะไปคิดเงินเดี๋ยวนี้ล่ะช่วยรออีกสักครู่ก็แล้วกันนะ จะได้เวลาแล้ว เอาละ รู้สึกหนาวไหม ทนไหวหรือเปล่า
เออ
บรรยากาศโรแมนติกขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละปฏิบัติการจูบหิมะละลายนะ
แทนที่จะห่วงฉันเธอห่วงตัวเองก่อนดีกว่านะ
ไม่หรอก แค่มีสวามุระคุงอยู่ใกล้ๆฉันก็รู้สึกอุ่นขึ้นแล้วล่ะ
เธอนี่ช่างน่ารักเหลือเกินนะ
อ๋อ
มือเธอเย็นขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ฉันช่วยทำให้เธออุ่นขึ้นเองวางใจเถอะนะ เอเซ
มาแล้ว
ที่ไหล่เธอมีอะไรติดอยู่ด้วยล่ะ
เอ๊ะ ไม่เอาขายุบยับเลยฉันเกลียดแมลงเอาออกไปสิเอาออกไปสิเอาออกไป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 
น่าสงสารจังเลยคุณอายาเซะ
ตายสิแมลงตัวแค่นี้ตกใจซะจนเวอร์เลยนะเธอ ขอรบกวนด้วยครับ อ้าวแล้วคนอื่นๆไปไหนหมด
วันนี้ทุกคนเขาออกไปเที่ยวกันหมดเลยไม่มีใครอยู่หรอก ไงล่ะสถานการณ์ล่อแหลมขนาดนี้ฉันอุตส่าห์ทุบกระปุกออกเงินให้คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันเลยนั้นเนี่ยทุ่มสุดตัวเลย
งั้นเหรองั้นฉันก็จะกินแบบไม่เกรงใจแล้วนะ <laughs> เย้ lucky lucky
เซจิคุง
เดี๋ยวฉันจะไปทำให้ไปรออยู่ที่ห้องฉันก่อนก็แล้วกันนะ
เอ๋ห้องเขาดูเป็นผู้หญิงกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
จริงด้วยนะ
นึกว่าจะมีแต่พวกสารานุกรมซะอีกนิยายรักกับการ์ตูนผู้หญิงก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย
เอ๋นี่แมวหน้า รู้สึกว่าจะต่างกับภาพลักษณ์ของอายาเสะในแบบที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ เวลาอยู่ที่โรงเรียนเขาแทบจะไม่มีความเป็นผู้หญิงออกมาให้เห็นเลยนี่นา เอ๋นี่มัน
ระหว่างที่รอดื่มน้ำไปก่อนอ๋อ คนบ้าเรื่องอะไรมาดูของคนอื่นก็แบบเนี้ย
เปล่านะฉันเห็นว่ามีรูปฉันติดอยู่ด้วยเท่านั้นเอง
นายอย่าเข้าใจผิดนะบังเอิญว่ารูปที่ฉันถ่ายเนี่ยดันมีรูปนายติดเข้าไปด้วยก็เท่านั้นเองนั่นแหละ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ แบบว่าทำยังไงได้ล่ะก็ฉันชอบเธอชอบเธอชอบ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 เธอมาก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 
จริงๆแล้วฉันเองก็ชอบเธอมากชอบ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 เธอมากชอบเธอชอบเธอมากมากมากเลยเหมือนกัน
และแล้วเราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกัน
มีความสุขด้วยกันตราบนานเท่านานนะ
เพราะเราคู่กันเพราะเรา
เพราะเราคู่กัน เพราะเราคู่กัน
คู่กัน เสร็จกันอุตส่าห์คิดแผนสารภาพรักดีๆเอาไว้แล้วเชียว
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อย่าสนใจเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้แผนสุดท้ายแล้วล่ะ ตายแล้วเนื้อตัวสกปรกไปหมดเดี๋ยวฉันขอเข้าไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม
จริงสิห้องอาบน้ำบ้านฉันน่ะลงบันไดไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ขอความกรุณาอย่าไปแอบดูด้วยล่ะ
เออ
ถ้าดื่มน้ำแล้วอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมามันก็อยู่ติดกับห้องอาบน้ำล่ะนะ
เออ
ฉันน่ะจะชอบเผลอหลับเวลาแช่น้ำถ้ามีใครแอบดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นห้ามแอบดูนะ
เออ
เอ้ย
คุณอายาเซ
ทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นด้วยนะ
ก็ไม่รู้สิคะ
ตั้งแต่ที่เขาช่วยเราวันนั้นแล้ว เราก็เริ่มสนใจในตัวสวาบุระมาตลอด และเพื่อการเดทครั้งแรกในวันนี้เราก็อุตส่าห์คิดแผนการที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาแล้วแต่ทำไมนะ เจ้าหมอนั่นน่ะซื่อบื้อสุดๆเลยถึงจะอ่อยเหยื่อยังไงหมอนั่นก็ไม่มีทางรู้ตัวแน่ แต่ว่าถ้าเป็นแผนปฏิบัติการคุณต้องรับผิดชอบนะคะคุณขาแล้วก็ต้องได้ผลอย่างแน่นอน ว้า
เอ
ย
อคือว่า
ฉันคงไปเป็นเจ้าสาวให้ใครไม่ได้แล้ว
อายาเสะฉันจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตเองนะ เรามาเป็นแฟนกันเพื่อแต่งงานกันเถอะนะ
เซจิคุง
อายาเสะ
เซจิคุง
อายาเสะ
เซจิ
ทากาโกะ
เซจิ
ทากาโกะ
เซเบียง
ทากาเปียง
เซเบียง
ทากาเปียง
แต่ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่หมอนั้นถึงจะมาแอบดูล่ะเดี๋ยวฉันก็เป็นลมไปก่อนหรอก ซาวามุระ
อายาเสะ คือว่า
ซาวามุระ
ฉันได้กลิ่นไม่ไหม้มาตั้งนานแล้วล่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
คุณอายาเซะ
อายาเซะ
โอ้ยไม่ได้นะห้ามดูห้ามดู
เฮ้ยหยุดนะหยุดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ส วะ
โอ้ย โอ้ย
ระ
โอ้ยเจ็บ
ฮะ
วันนี้ฉันกลับก่อนนะพักผ่อนให้มากๆอย่าทำอะไรหักโหมล่ะสตูนั่นถึงจะไหม้ไปหน่อยแต่ก็อร่อยมากเลยฉันไปละเซจิ
หมอนั่น <laughs> เอ๊ะ นี่ฉัน ตอนที่อาบน้ำอยู่ ฉันโป๊นี่นา หมดกัน พรุ่งนี้เวลาฉันเจอหมอนั่นฉันจะทำหน้ายังไงดีล่ะเนี่ย
สุดท้ายเราก็ต้องทิ้งเขาไว้คนเดียว แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เซจิคุงคงไม่อยากให้คุณอายาเสะรู้สึกลำบากใจใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเซจิคุงน่ะเธอจะต้องรับรู้ได้แน่นอนเลย
ฉันเปล่าซะหน่อยนะ
ไม่ต้องเขินฉันก็ได้ค่ะ
แล้วใครเขาบอกว่าเขินกันเล่า
อ๋อ <laughs>
ฮะ มีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันหน่อยไหมล่ะคะ
เดินเล่นเหรอ วันนี้ก็เดินมาตั้งเยอะแล้วนี่นา
ฉันน่ะก็อยากจะเดินเล่นกับเซจิคุง2 ต่อ 2ขึ้นมานะคะ ไม่ได้เหรอคะ
โทษทีนะไอ้นั่นของอายาเซน่ะฉันก็กินไม่ลงเงินก็มีนิดเดียวตอนนี้ฉันอยากจะร้องไห้มากกว่า
กลับไปฉันจะทำแฮมเบอร์เกอร์อัดแน่นไปด้วยความรักสุดพิเศษของมิโดริให้กินเองค่ะ ไม่ได้เหรอคะ
เอ้ยฟังนะแค่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะเซจิคุง เซจิคุงเร็วๆเข้า
โอ้ยเบาๆสิไม่ต้องจุดฉันก็ได้ เห็นบอกว่ามีที่ที่อยากจะไปนึกว่าที่ไหนซะอีกที่แท้ก็สวนสาธารณะนี่เอง
ก็ที่นี่น่ะเป็นที่ที่ฉันชอบมากที่สุดนี่คะ
หืม
ครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ก็คือตอนที่ฉันตั้งใจจะมาสารภาพรักกับเซจิคุงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ฉันก็ทำได้แค่มองดูคุณเท่านั้นเองฉันฝันเอาไว้ว่านะสักวันหนึ่งถ้าฉันได้มาที่นี่กับเซจิคุงสองคนแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็คงจะดีมากเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้แค่ฝันฉันเป็นจริงฉันก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
ทำไมเธอถึงพูดเรื่องน่าอายแบบนั้นออกมาได้หน้าตาเฉยไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะเนี่ย
อ๋อเซจิคุงนี่จะไปแล้วเหรอคะอ๋ออยู่ต่ออีกนิดนึงเถอะค่ะ
พูดมากนะถ้าเธออยากดูก็อยู่ดูไปคนเดียวแซ่
อะไรกันน่ะเซจิคุงใจร้ายที่สุดเลย
อย่า โอ้ยไม่ต้องมาเข้าใกล้ขนาดนี้ได้ไหม เอ๋
วันนี้เป็นวันที่ฉันต้องอึดอัดเพราะแผนการบุกที่น่ากลัวของคุณอายาเซะแต่พอย้อนดูทีละฉากทีละฉากแล้วฉันก็แอบดีใจ แต่ก็เสียใจที่ตัวเองรู้สึกอย่างนั้น น้ำพุที่ฉันได้ดูกับเซจิคุงสองคนวันนี้จะเป็นความทรงจำอีกอย่างหนึ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลย แล้วมันก็จะอยู่กับฉันตลอดไปด้วย